รวมคำศัพท์เกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าการลงโทษนะคะ ศัพท์เหล่านี้เนี่ยมาเวลาเราอ่านข่าวหรือว่าใช้สอบอย่างพวกนี้คือเจอจริงแน่ๆนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ obey the law ปฏิบัติตามกฎ follow the rules ทำตามกฎ bend the rules เลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงนะคะกฎนะคะ break the law ฝ่าฝืนกฎเลย appear in court แปลว่าปรากฏตัวที่ศาลไปขึ้นศาลนะคะ go on trial เข้าสู่การพิจารณาคดี reach a verdict ตัดสินคดี face a heavy fine แปลว่าต้องเจอต้องเผชิญหน้ากับกับค่าปรับเป็นจำนวนมากค่ะ face the death penalty แปลว่าเผชิญโทษประหารเลย suffer the consequences รับผลกรรม แล้วก็สุดท้ายค่ะคือคำว่า win a case นะคะชนะคดีนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ทั้งหมด สิบ คำนี้เป็น สิบ คำที่มีประโยชน์เวลาเราไปอ่านข่าวหรือว่าต้องใช้ในเรื่องของการศาลอะไรแบบนี้นะคะ รอบต่อไปอยากให้ครูหวานเอาคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรมาอีกคะ หมวดหมู่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ